ความเดิมท้ายของตอนที่แล้วภรรยาคนที่สามของท่านมฆมานพมีนามว่าสุธรรมา ได้ไปตีสนิทนายช่างใหญ่ และได้สร้างช่อฟ้าสลักเป็นชื่อนางสุธรรมา และได้ติดไว้หน้าศาลา ประชาชนจึงได้เรียกศาลาแห่งนี้ว่าศาลาสุธรรมาคราวนี้เราจะมากล่าวถึงภรรยาคนที่หนึ่งของท่านมัคคมานพที่มีชื่อว่าสุนันทานะคะ เมื่อศาลาแล้วเสร็จ นางสุนันทาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆในบุญกุศลครั้งนี้ นางนึกถึงนางสุธรรมาได้ใช้ความชาญฉลาดในการสร้างช่อฟ้า จนศาลาแห่งนี้มีชื่อว่าศาลาสุธรรมา นางสุนันทาจึงคิดที่จะมีส่วนร่วมในบุญกุศลบ้าง เมื่อนางสุนันทาได้เดินมาถึงศาลา นางจึงคิดได้ว่า ผู้คนมากมายที่มาพักยังศาลาสุธรรมา ควรจะมีน้ำไว้ดื่มไว้กิน และไว้ใช้สอย ดังนั้นนางสุนันทาจึงว่าจ้างช่างขุดสระให้มาขุดสระโบกขรณีไว้ด้านหน้าศาลา เพื่อผู้คนผ่านไปผ่านมาจะได้ใช้ประโยชน์จากสระน้ำนี้ สระโบกขรณีนี้ก็จะเป็นสระบัวงามสะพรั่ง รากบัวและสาหร่ายจะกองน้ำให้น้ำในสระใสสะอาด สามารถไว้ดื่มกินและใช้สอยได้อย่างสบายใจ เมื่อนางสุนันทาว่าจ้างช่างขุดสระแล้วเสร็จ ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมารวมถึงผู้คนที่แวะพักศาลาแห่งนี้ ก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างที่คาดคิดไว้นะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงนางสุจิตรา ภรรยาคนที่สองของท่านมัคคมานพนะคะ นางสุจิตราเมื่อได้เห็นดังนั้นก็ฉุกใจคิดว่า นางสุธรรมาก็มีส่วนบุญในศาลาแล้วโดยการสร้างช่อฟ้า นางสุนันทาก็ได้มีส่วนบุญในการสร้างศาลานี้แล้ว โดยขุดสระโบกขรณีไว้ให้ผู้คนได้ใช้สอยน้ำ ไว้ดื่ม ไว้กิน ไว้ใช้ประโยชน์ นางสุจิตราก็คิดว่า ตัวนางเองยังไม่ได้ทำการใดให้เป็นกุศลแก่ตน นางสุจิตราก็คิดพิจารณาว่า มีศาลาแล้ว มีสระน้ำแล้ว ควรจะมีสวนสวย มีไม้ดอกไม้ประดับ ให้ผู้คนได้ชื่นชมเย็นใจ นางคิดว่าหากนางสร้างสวนสวย ให้ผู้คนได้ผ่อนคลาย สร้างความสดชื่นให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา รวมถึงผู้คนที่แวะพักศาลา นางก็คงจะได้บุญกุศลในครั้งนี้เช่นกัน เมื่อคิดได้ดังนั้นนางสุจิตราจึงว่าจ้างคนทำสวนให้จัดสรรไม้ดอกต่างๆนานาที่สวยงามและมีกลิ่นหอม รวมถึงไม้ประดับต่างๆที่มีสีสันมากมาย เพื่อให้บุคคลที่มายังศาลานี้ได้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย คนจัดสวนก็นำต้นไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับมากมายหลากหลายสีสันหลากหลายพันธุ์ส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณสวนและศาลานำมาปลูกจัดสวนเต็มไปหมด ต่อมาสวนสวยแห่งนี้จึงมีชื่อว่า สวนสุจิตรา คราวนี้เรามากล่าวถึงภรรยาคนที่สี่ของท่านมัคคมานพที่มีชื่อว่า นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาคนนี้เป็นภรรยาที่ท่านมัคคมานพรักมากที่สุดค่ะ เพราะนางมีความงามและมีความอ่อนเยาว์ด้วยวัยของนางที่ยังสาวก็จะสร้างความสดใสชุ่มชื่นหัวใจให้กับท่านมัคคมานพเป็นอย่างมากค่ะ นางสุชาดานี้คิดว่าเมื่อสามีได้สร้างศาลาแล้ว ตัวนางเองเป็นภรรยาก็เป็นผู้มีส่วนบุญแห่งศาลานี้เช่นกัน ดังนั้นนางจึงไม่ขนขวายทำสิ่งใดเลยนะคะ นางจึงแต่งตัวสวย ประดับตกแต่งเรือนร่างด้วยดอกไม้สวยงามและมีกลิ่นหอม นางเที่ยวร้องรำทำเพลงและเล่นสนุกไปวันๆ และนางเองก็ภูมิใจว่า นางเป็นที่รักยิ่งแห่งสามีตน คราวนี้เรามากล่าวถึงศาลาใหญ่กันนะคะ ศาลาสุธรรมานี้แบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ส่วนที่1มีไว้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่น พระมหากษัตริย์ ผู้ปกครองแคว้น ผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนแห่งกษัตริย์ คหบดีเป็นต้นนะคะ ส่วนที่2สำหรับประชาชนทั่วไป เช่น คนยากจนเข็นใจ คนเดินทางผ่านไปผ่านมา คนไร้บ้านเป็นต้นนะคะ ส่วนที่3นั้นก็จะไว้สำหรับผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะคะ ภายในศาลานี้จะมีกระดานไม้พิเศษอยู่ 33 แผ่นค่ะ แต่ละแผ่นจะสลักชื่อสหาย1คนของท่านมัคคมานพนะคะ กระดานไม้ที่สลักชื่อนี้จะมีความพิเศษคือ หากแขกคนใดก็ตามนั่งลงบนกระดานชื่อของผู้ใด ก็จะเชิญให้ขึ้นหลังช้างนำไปยังเรือนของตน ให้ที่พัก ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มน้ำกิน รวมถึงปฏิบัติพัดวี บีบเค้นนวดอย่างมีความสุขค่ะ ในการทำบุญทำทานก่อนทำก็มีความสุข ขณะทำก็มีความสุข และเมื่อทำเสร็จก็มีความสุขค่ะ บุญกุศลนั้นใครทำใครได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ